วันนี้มาเริ่มต้นที่บทสัมภาษณ์พิเศษนะคะกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งซึ่งได้ประกาศยกทรัพย์สินมูลค่าเกือบ 20,000 ล้านบาทให้กับมูลนิธิในโอกาสวันเกิดครบรอบ 70 ปีค่ะ บุคคลท่านนี้เป็นเจ้าของนิคมอมตะนคร แล้วก็มีความพิเศษมากๆในบทสัมภาษณ์นี้ซึ่งหลายเรื่องไม่เคยได้รับการเปิดเผยมาก่อนเป็นการเปิดใจกับทีมงานของห้องข่าวไทยโพสต์สุดสัปดาห์เราไปติดตามกับคุณอัชรวรรณสุวรรณสมบัติบุคคลท่านนี้คือคุณวิกรมกรมดิษฐ์ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้อันมีสัมภาษณ์พิเศษผู้ชายท่านหนึ่งค่ะแน่นอนผู้ชายท่านนี้ไม่ธรรมดานะคะแนวคิดของท่านนะคะทำให้หลายๆคนค่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยเฉพาะหนังสือที่ท่านเขียนนะคะและครบรอบ70 ปีของท่านยังยกทรัพย์สินนะคะ 95% ให้กับมูลนิธิด้วยวันนี้อยู่กับท่านแล้วค่ะท่านวิกรมกรมดิษฐ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องเรียนถามก่อนเลยว่าจุดเปลี่ยนในชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตและมาถึงประสบความสำเร็จณปัจจุบันนี้ของท่านมีอะไรบ้างคะ
ก็เราก็ หลุดพ้นจากความยากลำบาก
ค่ะ
คือตอนสมัยก่อนเนี่ย ก็ไม่มีตังค์ นะ แล้วก็ไม่มีตอนสมัยก่อนแม้กระทั่ง
จริงเหรอคะ โอ้ค่ะ
ไอ้เงินค่าที่จะขึ้นรถเนี่ยก็ยังไม่มีตังค่ารถบัสเลย
โอ้ ค่ะ
ก็ กระเป๋าขึ้นทางด้านหน้าเราก็ลงทางด้านหลัง
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ไม่มีตังค์
ค่ะ อืม
ไอ้ที่ไม่มีตังค์ไม่ใช่เพราะพ่อแม่จน
ค่ะ
ตระกูลเราเนี่ยน่าจะเป็นตระกูลที่รวยที่สุดของเมืองกาญจน์ตระกูลหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่เราเนี่ยมันความหัวแข็งเนี่ย
อืม
พ่อบอกสีดำเราจะให้เป็นสีขาวเราก็เชื่อไม่ได้
ค่ะ
เพราะมันสีดำ
อืม
ไอเราก็เลยยอมรับไม่ได้มันก็เลยจน
ค่ะ
เพราะพ่อไม่ส่งเสีย
คราวนี้ก็เลยไม่ให้ตังค์เลย
ก็ต้องเรียน ไม่ให้ตังค์เด็กเขาส่งเรียนหนังสือก็เรียนด้วยตัวเอง
โอ้ ค่ะ
แล้วก็ลงทุนอะไรก็ต้องลงทุนด้วยตัวเองฉะนั้นมันก็เลยจน
ค่ะ
ก็จุดเปลี่ยนก็คือว่าความจนเนี่ย
ค่ะ
เราเนี่ยยากจนมาก แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันไม่มี connection ไม่รู้จักใครในกรุงเทพรู้จักแต่ป้าคนเดียว
อืม ค่ะ
พี่สาวของพ่อ แล้วในกรุงเทพนี้ก็ถ้าไม่มีรู้จักใครเนี่ยจะไปทำธุรกิจกับใครเขาก็ไม่เชื่อ
ลำบาก
แบงค์เนี่ยไม่ต้องไปคุยอะไรแหละเขาก็ไม่ให้กู้หรอก
ค่ะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่แล้ว
ก็23
23โอ้ค่ะ
คราวนี้ สิ่งที่เป็นภาระเป็นปัญหาคือความยากจน แล้วก็ทำยังไงก็ลำบากเพราะว่ามัน ไม่มีใครเขาเชื่อไม่มีใครเขาให้และไม่มีใครเขาช่วย
ค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตเนี่ยมันลำบากมาตั้งหลายปี จนกระทั่ง ทำมาหากินมาตั้งเป็น10 กว่าปีเนี่ย
ค่ะ
ถึงจะเริ่มค้าขายประสบความสำเร็จ
อืม
ค้าขายประสบความสำเร็จทีแรกเนี่ยมีแป้งมันเนี่ย
ค่ะ
ที่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเนี่ย50 ตัน
อืม
50 ตันตอนนั้นก็พอขายได้เนี่ยก็เริ่มมีสตังค์
ค่ะ อืม
แล้วก็ขายแป้งมันอีกแล้วก็ตอนหลังขายเรื่องของอาหารกระป๋อง
ค่ะ
เราเป็นคนที่นำ อาหารกระป๋อง ชื่อ Chicken of the Sea เนี่ยไปแนะนำให้บริษัทไทยยูเนียน
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ไทยยูเนียนก็กลายเป็นเบอร์หนึ่งของโลกไปแล้วเพราะทำทูน่าไง
ค่ะ ค่ะ ในการที่ทำ
ตอนนั้นเนี่ยเราเป็นคนแนะนำเราเป็นคนเอามา
ค่ะ
แล้วเราก็ขายปลาสด นะให้ไทยยูเนียนปีนึงประมาณสัก
ค่ะ
3-4 หมื่นตันนะมั้ง
อันนี้แรกๆเลยนะคะอ๋อค่ะ
แล้วให้น้ำใช่ใช่ แล้วก็มีน้ำ spring water เนี่ย เราก็เอารถ
อืม
นะให้น้องขับรถไปเมืองกาญ
ค่ะ
ไปปั๊มนะน้ำที่มันเป็นน้ำผุด
โอ
นั่นน่ะฝรั่งเขาเรียกว่า
้ที่นู่น
spring water เอาไปขายให้กับโรงงานปลากระป๋อง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เที่ยวละประมาณ 15,000 บาทก็ตรงนั้นนะเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็ตอนหลังก็ขาย
อืม
ปลาแมวก็คือ
ค่ะ
เลี้ยงอาหารปลาแมว ปลาแมวนี่ขายให้เนคาเนชั่น
ค่ะ
ชื่อยี่ห้อฟิสกี้บุฟเฟ่
อ๋อ
ขายเนี่ยได้ปีละประมาณ
ค่ะ
2,000 คอนเทนเนอร์
โอ้โฮ
ใหญ่มาก
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นเราเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เรามีตังค์
ค่ะ
<laughs> จากเมื่อก่อนไม่มีตังค์ก็เลยมีสตังค์แล้วก็
ทำ3-4ธุรกิจเนี่ยนะคะทีเดียว
ใช่ใช่ใช่
พร้อมๆกันโอ้โฮ
ใช่พร้อมกันแล้วก็ได้เงินจากตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
มาประมาณสัก35 ล้าน
ค่ะ
แล้วก็มาทำนิคมอุตสาหกรรม
อ๋อจุดเริ่ม
จากนิคมอุตสาหกรรม เราเอาเงิน
ค่ะ
35 ล้านเนี่ยเอาไปซื้อตึกนี้
ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อคอนโดแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ไปทำนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเริ่มจากเงิน
อืม ค่ะ
25 ล้าน
ค่ะ
แล้วตอนนี้นี่ทรัพย์สินในบุ๊กนะมันก็ประมาณ 50,000 กว่าล้าน
โอ้
มันก็เพิ่มมานะ
ค่ะ
จากตอนนั้นเราทำแค่300 ไร่ไม่ถึงดี
ค่ะ
ก็ในเมืองไทยตอนนี้ก็ทำไปสัก 60,000 กว่าไร่
อื้อฮือ
นะฮะแล้วก็อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
มาถึงทุกวันนี้
ค่ะพินัยกรรมชีวิตล่ะคะท่านเห็นบอกว่า 95% ตอนนี้ทรัพย์สินส่วนตัวท่านทั้งหมดยกให้มูลนิธิแล้วมูลค่าเกือบ
อืมอืมอืม
20,000 ล้านอืมยังไงคะท่าน
อืม ก็ดีเพราะว่าเราเนี่ยใช้เงินไม่เป็น ไม่ค่อยได้ใช้จริงๆไม่ใช่ใช้เงินไม่เป็นหรอก
ค่ะ
ไม่ค่อยสนใจที่จะไปใช้
อื้อฮือ
แล้วเราก็คิดว่า ในเมื่อเราไม่ได้ใช้ก็เอาไปแบ่งปันให้กับทาง
ค่ะ
สังคมเพราะว่าตอนก่อนเราจนเนี่ย
ค่ะ
ดูอย่างกับ ค่ารถเมล์ก็ไม่มี
อื้อฮือ
นะค่าเช่าบ้านก็ต้องยืมแม่
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ค่าอาหารตอนนั้นก็ต้องยืมแม่
ค่ะ
ยืมพี่ไม่มีตังค์เลย
อืม
ก็มันก็ลำบาก
ค่ะ
แล้วก็จะเรียนหนังสือก็ไม่ไปไม่มีโอกาสไปก็เลยต้องกลับมาหาเงิน ไปเรียนฉะนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
คนจน แต่เขาเนี่ยอยากจะนะไปเรียนหนังสือ
ค่ะ
ก็เหมือนกับเรา
อืม
ฉะนั้นวันนี้เราพอมีเงินที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้เนี่ยก็อยากจะเอาไปใช้ช่วยคนพวกที่เขาอยากเรียนหนังสือ
ค่ะ อื มค่ะ
ก็เป็นให้ทุนการศึกษา
ค่ะ
นะแล้วก็ เขียนหนังสือ
อืม
ในราคาถูกเห็นไหมเล่มละ20
ค่ะ
บาทนี่ขาดทุน
ใช่ใช่ค่ะ
ก็งวดนี้ก็ที่ทำหนังสือไปแล้ว 11.6 ล้านเล่มเนี่ย
ค่ะ
น่าจะขาดทุนไปแล้วนี่สักเกือบ100
ไปเท่าไหร่คะ
ล้านนะแม่
อืม100 ล้านเหรอค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ก็ดี
ค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามใช่ไหม
อืม
เพราะว่าทำให้คนเนี่ยเขาได้ความรู้
ได้อ่านด้วย
แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของสังคม
หยิบจับได้ 20 บาทค่ะ
นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะไปทำประโยชน์อย่างนั้นดีกว่าที่จะมาอยู่กับเรา
ค่ะ ค่ะชีวิตที่เหลือจากนี้ล่ะคะเราวางไว้ยังไงบ้าง
ก็ทำในสิ่งที่เราชอบทำ
ค่ะ
ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทำในสิ่งที่เป็น สิ่งที่ดีงาม
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เรามีความสุขนั่น
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำ
ค่ะสุดท้ายแล้วอยากจะมีอะไรฝากถึงคนไทยฝากถึงประชาชนคนไทยไหมหลายๆคนอาจจะอยากได้ inspire หรือว่าอะไรที่ดีๆจากท่านเพิ่มเติม
ประเทศไทยเป็นของคนไทยนะ
ค่ะ
แล้วก็ผลงานทุกอย่างเนี่ยก็ทำโดยเรา
อืม
ไม่มีมือที่สาม ฉะนั้นทุกอย่างที่เป็นทุกวันนี้มันเกิดจากเราทั้งสิ้น ก็อยากให้คนไทยเนี่ยเข้าใจแล้วก็ดูแลแล้วก็ปรับปรุงประเทศของตัวเองให้ดีขึ้นไม่มีคนอื่นนอกจากตัวเราเท่านั้นเองครับ
ค่ะทั้งหมดนี้แหละค่ะคือผู้ชายคนนี้นะคะบอกแล้วค่ะว่าท่านไม่ธรรมดาค่ะคุณวิกรมกรมดิษฐ์ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับห้องข่าว
ครับ
thaipost Weekend ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ